ดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองป่าสุกูสุคนเนาะลุงป่าเอาอาสุกูสุคนมานี่มาพบกับป่าอุดรฟังเล่าอีกแล้วพี่น้องมานี่ก็มาโดยเมนูเนาะตำหอยแข็งใส่กุ้งสะดิ่งแล้วก็มีข้าวโพดจักน้อยเนาะพี่น้องเนะาะแล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็มีผักสลัดคอแล้วก็มีถั่วพูอุดรตอนเย็นๆเ,เนาะอยู่ทางเฮือนทางซานก็มาแซ่บๆกับป่าอุดรเด้อลุงป่าเอาอาสุกูสุคนเนาะ เอามาพี่น้องมามาแซบกันเลยบาบาจะเป็นฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศน้ำเนาะนั่งบอเพนเนาะเข้ากับมากับแม่ออกค่ำคือเกา่าพี่น้องเอ้ยนั่งเลยเออตาหมาดก็ได้เป็นอย่างไรพี่น้องบอวาบอเพนมามามาพี่น้องมามา,มาต้องวอลลลายยายห้างมนะั้งพี่น้องนะ น่องเฮนกุ้งบ่เนี่ตามแนวแซ่บๆสูพี่น้องกินคือเกาอะไรพี่น้องเลยมาเมาื่อวานิีเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะต่างประเทศก็ดีมาแซ่บๆน้ำเบาดอนด้อหอยแข็งโดยยั่วจ้า กดติดตามดำเด้อพี่น้องเด้อคลิปต,ตอนนี้มันบวกขึ้นพี่น้องโย่มันแนมพี่น้องเลยโย่ให้มันขึ้นแนะ่ติดตามก็บฏเนาะอะไรก็กดอืมอืม เข่าล่องท้องแล้วพี่น้องมมนำกระปุ้นนี่แหละมาอมมหอยใจจักหอยใ สลัดคอร์สพี่น้องมองไทยท้ำกับมงเกากระโพดหวาน อยู่วๆจะพี่น้อง quân gật tốc Ui, ừ, cả cơm mà cũng ยัวจ้า พริกเกือบสีชิ้ัน cái ơi mưa cơ câu cái đoàn ta น้องมันมีการเบื่อ

อากูไม่แล้วเก็มก็มก,กินก็ได้กินบ่กคอยได้เพ่ไปหน่อยไม่จะกับผู้ผู้ร้านม,ามาั้ง thương kinh, thương hai bên ông bằng à, bên ông <laughs> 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 เพชรแบบสะใจครับม,มนันมามันสะใจแล้วพี่น้องเพชรจนให้ปัดเมีอวข้ามปัดเบ่เพชร พม่หยุดใครอย่างเงี้ยเผ็ดอ่ะแส่บมัดปากแค่วบาพริกด้วยมิดนี่นองเลยทำพื่อจิไนได้ที่ ใบเพชรจังไหนเนาะคอยกัดกินเบาดอนกัดกินเพชร,รด้บ่คอยได้ร้ายตามแมทพอดีพองามนะพริกสักเจ็ดแมตแปดแมตเจังสิกันยังโอเคนะพี่นอ้องอ่ะคลิปนี้กะทำจุดท้ายนะพี่นอนะ้องเนาะผักสุกุสุกคนนั่นแหลนะเก่ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่นอนะ้องเนาะเก่าคนใหม่อ่ะ thay chào nhung park cháu Hoạt chào bạc park đen. luôn chào nhung park đen. thế, chào nhung park đen. Hoạt nó nhung park gặp Hoạt chào nhung park đen. Hoạt áo áo park ติ่เขาบอกที่ตากเขาบาเบิง้งแลกก้วกอะทุกๆคอมเมนต์นะพี่น้องแล้วก็คนที่บอกคอมเมนต์ด้ว <c oughs> ยบ่กเขาไปเบิ้งกับเขาก็พูดลายๆลงเปล่าอ่ะสุกุลสุกคนเน้นเพชรนะพี่น้องๆอะไรกันไงยู่ดีมีแหง้งเด้อโชคมันลำรวยสุขภาพแข็งแรงสุกุสุกคนบาบาที่เป็นฝั่งไทยแหละฝั่งเล่าเนาะต่างประเทศน้ำอะไรกันเลยเนาะ ประเทศได้ก็แล้วแต่ถ้าคำามาเบิง่งลิเปเบ่าดอนไายยูดีมีแห้งสุขูสุขค,คนโจคมานน้ำด้วยมันมานมีเงินมีทองหลายๆพี่น้องบายดีบ๊ายบาย